ต่อไปจะเป็นเรื่องของการใช้กริยารูปให้กระทำนะคะ หรือว่าซาเซรุเนี่ยในการพูดถึงว่าเป็นเหตุทำให้เกิดอะไรนะคะ ซึ่งในลักษณะของไวยากรณ์นี้นะคะ จะไม่มีความหมายในเชิงบังคับ คือก่อนหน้านี้เราได้เรียนไปว่าซาเซรุหมายถึงการชี้การบอกให้กระทำอะไรใช่ไหมคะ หรือว่าการให้อนุญาต แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ด้วยการกระทำด้านหน้าเนี่ยของบุคคลหนึ่งส่งผลให้บุคคลอีกอีกคนหนึ่งหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเกิดความรู้สึกต่างๆนานานะคะหรือว่าเกิดอารมณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งกริยาท้ายประโยคจึงมักจะเป็นกริยาที่แสดงในส่วนของความรู้สึกแล้วก็อารมณ์นะคะ มาดูที่ประโยคตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ไปที่ประโยคแรกค่ะ父は叱って妹を泣かせました。父は叱って妹を泣かせましたนะคะ พ่อเนี่ยดุหรือว่าเอ็ดนะคะ น้องสาวก็เลยร้องไห้นะคะ พ่อผู้ที่กระทำกริยาก็คือพ่อใช่ไหมคะ พ่อเนี่ยดุหรือว่าว่าเอานะคะ น้องก็เลยทำให้น้องสาวเนี่ยร้องไห้ จากการกระทำดังกล่าวบุคคลหน้าคือคุณพ่อทำให้เราใช้กริยารูปให้กระทำนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ถูกกระทำนั้นๆจึงใช้คำช่วยโอทำให้ใครทำให้น้องสาวร้องไห้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเอ่อเดี๋ยวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยกริยาตรงส่วนนี้เนี่ยจากการกระทำข้างหน้าเราใช้เตะใช่ไหมคะกริยาตรงส่วนนี้เนี่ยจะใช้เป็นกริยาที่บ่งบอกถึงอารมณ์ไหมคะร้องไห้เศร้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเราได้เคยเรียนกันมาแล้วในก่อนหน้านี้นะคะว่าเวลาที่จะพูดถึงสาเหตุนะคะ โดยที่ข้างหลังเนี่ยเป็นส่วนของความรู้สึกอารมณ์ เป็นกริยาหรืออาจจะเป็น adjective ที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยด้านหน้าเราจะใช้เป็นรูปเตะนะคะ เตะแล้วก็ตามด้วยกริยาที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เราจะในในกรณีนี้เนี่ยจะตรงส่วนนี้นะคะจะใช้โนเดะไม่ได้นะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นโนเดะได้เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นส่วนที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกตามไวยากรณ์แล้วก็จะต้องใช้รูปเตะค่ะ ต่อไปค่ะมาดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคที่สองกันนะคะ小山さんは遅く帰って両親を怒らせました。小山さんは遅く帰って両親を怒らせました。สำหรับประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า คุณโคยาม่ากลับบ้านดึก ก็เลยทำให้พ่อกับแม่เนี่ยโกรธนะคะ ผู้ที่กระทำกริยาก็คือคุณโคยาม่าเพราะฉะนั้นยกคุณโคยาม่ามาเป็น topic อยู่หน้าวัดนะคะกริยาที่เขาทำก็คือกลับบ้านดึกใช่ไหมคะ กลับบ้านช้า เราใช้เตะเพราะว่า กริยาส่วนส่วนหลังเนี่ยเป็นลักษณะของอารมณ์ความรู้สึก นะคะ จะเป็น pattern นี้ตลอดเลยเป็นเตะแล้วก็กริยาตรงส่วนที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกใช้รูปซาเซรุ นะคะ นะคะจะใช้คำช่วยโอกับ ผู้ที่ถูกทำให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้น ต่อไปค่ะมาดูอีกประโยคนึงนะคะマイクさんは試合に負けてみんなをがっかりさせました。マイクさんは試合に負けてみんなをがっかりさせました。ก็จะมีความหมายว่า เพราะว่าคุณไม้เนี่ย แพ้ในการแข่งขันนะคะ ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ย รู้สึกผิดหวัง นะคะ อันนี้ก็เป็นกริยาที่อีกตัวหนึ่งที่แสดงความรู้สึกเหมือนกันนะคะ เวลาที่แพ้หรือว่าชนะในการแข่งขันหรือว่าพวกกีฬา การประกวดอะไรพวกนี้นะคะจะใช้คำช่วยนี้ค่ะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะ แล้วนี่ก็คือ การใช้รูปให้กระทำในส่วนของความหมายที่ ความหมายที่ว่าเป็นเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้น